สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 5 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นี้ขอเสนอ ลินการ์ดสารภาพรู้สึกตกต่ำสุดขีดที่แมนยู ก่อนจะย้ายไปแจ้งเกิดกับทางเวสต์แฮมในครั้งนี้ โดยทางมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกองกลางจอมลีลาของทางแมนยูยอมรับว่าเขาได้มีช่วงที่รู้สึกตกต่ำอย่างสุดขีดในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนที่จะได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเวสต์แฮมทีมคู่แข่งในภารกิจด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว โดยนักเตะวัย 10 ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของ2กุนซือยิ่งใหญ่อย่างทางหลุยส์ฟันเกาและก็ทางโชเซ่มูรินโญ่ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะโดนดองยาวในยุคของโอเล่กุนนาร์โซชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการมาถึงของบรูโน่เฟอร์นันเดสอย่างไรก็ตามลินการ์ดคนนี้กลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งที่นั่นเขาเนี่ยยิงได้ถึง 9 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 16 นัดและก็สามารถช่วยพาทีมไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีโดยเขาได้บอกว่าผมได้คุยกับทางผู้จัดการทีมหลายครั้งนะว่าช่วยปล่อยผมออกจากทีมแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะเพราะผมไม่ได้ลงเล่นในเกมให้กับทางแมนยูเลยเขาก็อนุญาตให้ผมย้ายทีมได้ฉะนั้นก็แค่ตั้งใจและก็โฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องทำณเวลานี้ที่เวสต์แฮม เมื่อคุณรู้สึกตกต่ำอย่างสุดขีดคุณจะคิดว่ามันไม่มีทางออกใดๆเลยแต่จริงๆแล้วมันยังมีทางเลือกอยู่เสมออย่างที่ผมเคยบอกคุณต้องลุกขึ้นมากัดฟันสู้อย่างที่ผมบอก แน่นอนว่าผมนั้นมีสัญญากับทางแมนยูและกลับมาหลังจากได้รับความมั่นใจจากการไปเล่นกับทางเวสต์แฮมและตอนนี้ผมก็ยังคงมีความมั่นใจอยู่ผมรู้สึกกำลังเข้าฟอร์มและด้วยโอกาสที่ผมได้รับนั้นก็ทำได้ด้วยดีผมพร้อมจะลงเล่นให้กับทีมณเวลานี้แล้วเป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นคำพูดของทางมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดคนนี้นั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟานเดอ เบ็คระบบการเล่นและอื่นอีกมากมายการบ้าน 5 ข้อของทางโซชาในช่วงเบรกทีมชาติ โดยแมนยูนั้นจะได้พักแข้งพักขาอีกหนึ่งรอบหลังมีฟอร์มที่ไม่ค่อยสู้ดีนักเนื่องจากมีเกมการแข่งขันทีมชาติเข้ามาแทรกนั่นเองและไม่ต้องสงสัยเลยว่าทันทีที่กลับมาลงสนามอีกคำรบแฟนบอลผีแดงย่อมต้องการจะเห็นทีมรักของตนกลับมาระเบิดฟอร์มเฉิดฉายได้อีกครั้งจะว่าไปแล้วการได้พักเบรกนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของทางแมนยูซึ่งเกิดขึ้นอย่างถูกที่ถูกเวลาเนื่องจากผลงานในสนามของพวกเขากลับมาสร้างความน่ากังขาไม่เลิกถึงขนาดเก็บได้แค่แต้มเดียวในลีก 2 เกมหลังสุดนี้ แม้ดาวเตะหลายรายนะครับผมจะโชว์ฟอร์มโดยส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นซีซั่นแต่สิ่งที่ทางผีแดงยังจัดการไม่ได้ก็คือการ control เกมให้สำเร็จ 90 นาทีแล้วมันก็มีผลกระทบในทางลบถึงตอนนี้ยังเร็วจนเกินไปที่จะบอกว่าทีมไหนมีโอกาสจะคว้าแชมป์ไปเชยชมมากที่สุดแต่สำหรับแมนยูแล้วหากพวกเขาปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อกันต่อไปมันย่อมไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอนและนี่คือ 5 ข้อการบ้านที่ทางนารุอมจะเป็นต้องแก้ไขจงได้ด้วยการใช้เวลาว่างช่วงเบรกทีมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดในครั้งนี้ โดยกันนี้เริ่มจาก1กันก่อนก็แล้วกัน ระบบการเล่น โดยทางนารุอมนะฮะบอกกับลูกทีมในช่วง pre-season มาว่า ระบบ 4-3-3 คือกลยุทธ์ที่เหมาะที่สุดสำหรับทางปีศาจแดงในซีซั่นนี้ แต่ไม่นานสักเท่าไหร่นัก แผนการเล่น 4-2-3-1 ก็ถูกนำกลับมาใช้อีกจนได้ และจากที่เห็นเรดเดวิลยังหนีไม่พ้นโดนคู่แข่งทะลวงประตูจากเกมโต้กลับแทบทุกนัดอีกตามเคย มันจะเกิดคำถามที่น่าสนใจมาว่าตกลงแล้ว พวกเขานั้นสมควรจะเน้นในด้านการเพิ่มความเฉียบขาดในเกมรุก หรือจะหันไปหาวิธีขันแนวรับให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นดีไหม ซึ่งแน่นอนว่าการพูดถึงเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการลงมือทำและฟุตบอลในสนามจริงก็ไม่ใช่ฟุตบอลในวิดีโอเกม มันจึงต้องใช้เวลาไม่ใช่น้อย ต่อการสร้างสมดุลที่เกิดขึ้นภายในทีม แต่จะเป็นอย่างไรก็ช่าง เชื่อแต่ว่าหากแมนยูนั้นต้องการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และก็มีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์จนถึงช่วงท้ายซีซั่น พวกเขาจำเป็นจะต้องยึดแผน หรือว่ายึดถือแผนการเล่นแผนใดแผนหนึ่งเท่านั้น และจะ work ที่สุด แทนที่จะสลับไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ จนดูราวกับว่าพวกเขาอยู่ในห้องทดลองยังไงอย่างนั้น จะมาข้อที่ 2 คู่หูในแดนกลาง โดยนี่คือโจทย์อีกข้อหนึ่งที่แมนยูยังแก้ไม่ตกนะฮะ สลับกับสับเปลี่ยนป่า2มิดฟิลด์ตัวกลางมาตลอดทั้งซีซั่น โดยไม่มีใครการันตีตำแหน่งใน 11 ตัวจริงได้สักที ถึงขนาดนี้สกอตต์แมคโทมิเน่ เฟร็ดยังเป็นคู่หูที่ทางนารอมให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุดแล้ว หลังจาก 2 ดาวเตะมีบทบาทสำคัญ แต่ไม่ต้องบอกเลยว่ารู้ว่าปีศาจแดงต้องการยกระดับเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น พวกเขาก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในจุดๆนี้ดังนั้นจะเห็นว่าซีซั่นนี้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกและก็เนมันยามาเตสต่างก็ส่งสัญญาณในแง่ดีออกมาทั้งคู่เลยนะ แต่ให้น่าเสียดายที่ไม่มีใครเลย สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเจ้านายได้เลย กระทั่งไม่มีตำแหน่งที่ถาวรในทีมจนกลายเป็นคู่แม็กเฟรดที่ยังได้ลงบู๊เป็นตัวจริงอยู่เลยนะ ทั้งที่สโมสรมีออปชั่นให้เลือกมากมาย หลังจากใช้เงินเสริมทัพมาโดยตลอด จะมาข้อที่ 3 กลับซ้ายโดยงานนี้เป็นปัญหาโลกแตกอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ที่แมนยูจะต้องบริหารจัดการให้ได้ยามที่ทางมาคัสแรชฟอร์ดเรียกความฟิตกลับมาได้สำเร็จ แต่เท่าที่เห็นเขายังเป็นลูกทีมคนโปรดของกุนซือหน้าละอ่อนคนนี้ เพียงแต่ต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมสังกัด หากหวังจะได้ลงเล่นตำแหน่งโปรดปรานนี้อีกครั้ง กล่าวคือป๊อกบ้าคนนี้ต้องการมีอิสระในการเล่นเกมรุกบริเวณริมเส้นสนามเช่นเดียวกับทางเจสซี่ลินการ์ดเพื่อจะเปิดทางสะดวกให้กับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสบัญชาเกมอย่างเต็มที่ตามแบบฉบับของนักเตะหมายเลข10ขณะที่ทางจาดอนซันโชก็เคยเล่นในพื้นที่ทางซ้าย อีกทั้งอองโตนี่มาซิยานก็ซัดประตูได้จากกราบซ้ายในเกมล่าสุดกับทางเอฟเวอร์ตัน โดยยังไม่นับรวมถึงแอนโทนีเอรังกาดาวรุ่งของทีมซึ่งจะลดแล่นทางด้านซ้ายเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วลองคิดดูเถอะว่าหากทั้งหมดฟิตเปรียใครกันที่สมควรได้ยึดครองพื้นที่ทางด้านซ้ายของสนามในครั้งนี้ เจ้ามาข้อที่ 4 บิ๊กแมตช์จอคอหอยอีกครั้ง เป็นเรื่องที่แปลกในยามที่ตกอยู่ภายใต้ความกดดันนาราอมเนี่ยมักจะเอาตัวรอดได้เสมอจึงอาจจะส่งผลให้เขานี้รักษาเก้าอี้ไว้นานจนป่านนี้แม้จะไม่มีใครตอบได้ว่าเขาจะโดนแข็งแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนโดยเฉพาะหลังจบโปรแกรมทีมชาติแมนยูจะต้องเจองานหินงานช้างงานช้างแมมมอสเลยนะฮะเนื่องจากมีคิวต่อกรกับทีมระดับหัวตารางคะแนนของซีซั่นแบบมาราธอนรวมทั้งยังมีเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มให้ต้องออกแรงควบคู่ไปด้วยซึ่งเป็นเช่นนี้แล้วผีแดงจะต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นให้แจ๋วกว่าต้นซีซั่นที่ผ่านมาให้จงได้แต่ก็นั่นนะครับไม่แน่มาว่าทางนารุอมนั้นอาจจะพาทีมถูไถเอาตัวรอดไปได้อีกตามเช่นเคยแม้ฟอร์มในสนามอาจจะไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักก็ตามที และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ส่วนเกินของทางบรคอน สุดท้ายแล้วแมนยูสมควรต้องจริงจังสักทีนะฮะสำหรับอนาคตของพ่อค้าแข้งที่ได้แต่นั่งตบยุงรอข้างสนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยนอกจากนั่งจับเจ้าอยู่บนม้านั่งสำรองและสมควรต้องโบกมือลาโลละครในความฝันในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมหากว่าสถานการณ์ของเขาจะยังไม่ได้รับการแก้ไขอีกครั้งแล้วไหนจะดีนแฮนเดอร์สันอีกหนึ่งรายที่ทำไปทำมาสอดท่ามาว่าจะต้องรับบทเป็นพระรองมือทวันมือสองต่อไปอย่างแน่นอนหลังจากทางดาบิด เดเคอายึดตำแหน่งเอาไว้ได้ด้วยผลงานที่น่าจะยกนิ้วให้เพราะกันนี้ยังมีเรื่องบทบาทในระยะยาวของเจสซี่ลินการ์ดและก็โป้งเหน่งอองโตนี่มาสยานรอการสะสางด้วยเช่นเดียวกันอีกทั้งอะไรในแผงหลังของแมนยู ก็ดูแล้วเนี่ยดูจะไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้มากมายนักโดยจากภาพใหญ่ของทางนารุอมนั้นมีขุมกำลังที่ดีพอไม่เป็นสองรองใครขาดแต่เขาจำเป็นต้องเจรไนให้นักเตะฉายฟอร์มเก่งออกมาให้จนได้เท่านั้นก่อนที่มันจะสายเกินไปเมื่อถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึง 5 ข้อของทางโซชาในช่วงเบรกทีมชาติในครั้งนี้ก็ต้องไปแก้ไขกันต่อไปก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วจะดีหรือจะร้ายกว่าเดิม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยป๋าตำหนิโซชาดรอปโดสำรองนัดสุดท้าย โดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษได้บอกมาว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตกุนซือตำนานของแมนยูไม่แฮปปี้ที่ทางนารุอมดรอปคริสเตียโน โรนัลโดเป็นสำรองนัดล่าสุดนี้ซึ่งทางโรนัลโดนั้นต้องนั่งข้างสนามอย่างเซอร์ไพรส์ในเกมภารกิจนัดล่าสุดที่ทางแมนยูทำได้เพียงแค่เสมอกับทางเอเวอร์ตันเป็น 1-1 ในรังโอลด์แทฟฟอร์ดและแม้ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายจะถูกส่งลงสนามแต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมเก็บ3แต้มได้ซึ่งในเกมนี้มีคนดังเข้ามาร่วมชมเกมไม่ว่าจะเป็นยูเซนโบลอดีตนักวิ่งของเจ้าของสถิติโลกมากมายชาวจาเมกาและก็คาบิน นูมาโกเดมอฟอดีตแชมป์มวยโลก UFC ที่มีความสนิทสนมกับทางเจโด โดยทางสื่อจอมแฉอ้างมาว่าแหล่งข่าวของตนเองนั้นได้ยินคำพูดของป๋าที่สนิทกับทางคาบิน นูมาโกเมดอฟในเชิงตำหนิการจัดการตัวของทางโซชาที่ทำให้ซุปตาทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เป็นเพียงแค่สำรองเท่านั้นขณะเดียวกันอดีตแชมป์โลกมวยกรงก็แทรกมาว่าเจโต้นั้นได้ลงเล่นในครึ่งหลังนะและก็ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตอบว่าผมรู้แต่คุณควรส่งนักเตะดีสุดเป็นตัวจริงอยู่เสมอนะผมเป็นว่างานนี้ทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะฮะมีแอบตำหนิเล็กน้อยถึงทางโซชาที่ทำไมวางแผนแบบนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ